มาค่ะ เดี๋ยวมาลองตัวนี้ให้ดูกันนะคะ Becca Ever-matte Shine Proof Foundation นะคะ เป็น Foundation ที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่าสีค่ะ มันมีเนื้อสีเหลืองนะคะสำหรับเฉดสี olive ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อกันดีกว่า แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นเนื้อ matte สีเหลืองแบบสวยมาก <laughs> สวยแบบสีเดียวกับผิวเลยอะโอ้ยสีสวยมาก แล้วเนื้อก็ matte จริงๆนะ ทาลงบนผิวแล้วแบบไม่ไม่ไม่เยิ้มอะจะบอกว่าสีสวยมาก แล้วก็เนื้อเข้มข้นแบบเป็นรองพื้นแบบที่ชอบอะเพราะว่าไม่ค่อยชอบรองพื้นเนื้อเหลว รู้สึกว่าไปไม่ค่อยเป็นแล้วเดี๋ยวนี้ หน้ามันเป็นฝ้าเยอะอะแล้วมันต้องการการปกปิดอะคือสีเหลืองสวยมากอะไม่ส้มไม่แบบ ไม่ชมพูไม่เทาไม่อะไรเลยอะเหลือง เกลี่ยเสร็จแล้วจะบอกว่ารองพื้นเนื้อดีจริงๆอะเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อ matte มันก็ matte จริงๆ แล้วที่สำคัญคือสีตรงเป๊ะกับผิวมากๆ คือสีเหลือง เหลืองแบบเหลืองผิวเลยอะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะเดี๋ยวทาแป้งให้ดูนะคะ ใช้แป้งเจ้านางเบอร์สองแสงข้างนอกมันจ้านะคะ ก็เลยปิดหน้าต่างครึ่งนึง เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ หลังจากที่ทาแป้งทับนะคะ ว่าผิวจะเป็นยังไงผิวจะดูใสเหมือนผิวจริงนะคะ เทียบให้ดูกับคอนะคะ ส่วนเรื่องประสิทธิภาพนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอเวลาทดลองทั้งวันค่ะ จะออกไปข้างนอกค่ะ ไปไปเดินห้างนะคะ ไปทำการแว็กคิ้วเดี๋ยวตอนเย็นกลับมาพบกันค่ะ มาค่ะ หก ชั่วโมงผ่านไปนะคะ วันนี้ไปเดินที่สยามนะคะ ไปเดิน EVEANDBOY แล้วก็เดินไปเอ่อเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เดินค่อนข้างจะไกลแล้วก็ร้อนนะคะ แล้วก็กินข้าวสองครั้ง มีการเช็ดจมูกด้วยด้วยกระดาษทิชชู่นะคะสองครั้งกลับมาบ้านทำกับข้าวแล้วก็กินข้าวเพิ่งเสร็จอีกหนึ่งครั้ง มีเหงื่อออกบริเวณนี้นะคะ แล้วก็มีความมันตรงนี้ แต่ว่าตรงระหว่างตรงเนี้ย มันไม่มันนะคะ ไม่ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะเลย แต่ว่ามันก็มีความมันตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหงื่อค่ะ เหงื่อออก ผลสรุปโดยรวมนะคะ จริงๆแล้วพอใจกับรองพื้นตัวนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนที่คอมเมนต์แล้วก็บอกมาว่ามันค่อนข้างจะมันสำหรับเขานะคะ แต่สำหรับตัวพี่เองรู้สึกว่ามันมันไม่ได้เยิ้มขนาดนั้นนะคะ มันไม่ได้มันจน จนแบบว่าเออซื้อมันจะต้องทิ้งเลยนะคะ อันนี้คิดว่าจะไม่ทิ้งนะคะ แต่ถามว่าซื้อต่อไหมคิดว่าซื้อค่ะ เพราะว่า ค่อนข้างชอบใน finish look ของมันที่มันมันให้ความ matte ไม่ไม่เยิ้มเวลาเราทาเสร็จเนี่ย มันจะไม่รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะติดหน้าออกมานะคะ แต่ก็มีความมันส่วนเกินบ้าง เป็นปกติของสภาพอากาศร้อนบ้านเรานะคะ ถ้าเกิดว่าได้ซับหน้าปกติเหมือนเวลาเราเราทานข้าวนะคะ หลังเราทานข้าวเสร็จปกติทุกคนก็จะจะจะซับหน้าแล้วก็เติมลิปสติกนะคะ ก็คิดว่ารองพื้นตัวนี้สำหรับผิวตัวเองนะคะ เป็นคนผิวธรรมดาถึงผิวผสมนะคะ คิดว่าเอาอยู่ค่ะ ผลระดับความพึงพอใจนะคะ เนื้อสีให้เต็มสิบเลยค่ะ แล้วก็เนื้อ texture ของของครีมนะคะ เนื้อ texture ของมันก็ก็ให้ประมาณ เก้าถึงสิบ เหมือนกันค่ะ ส่วนเรื่องราคานี้ค่อนข้างแพงนะคะพันแปดร้อยเก้าสิบ ถ้าขายอันละห้าร้อยนี่จะแบบให้เต็มสิบเหมือนกันนะคะ ส่วนสาวๆที่ดูวิดีโอนี้อยู่ก็อย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเรามีสภาพผิวไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีการใช้ชีวิตดำรงชีวิต ชีวิตประจำวันไม่เหมือนกันนะคะ ทางที่ดีก็เข้าไปในเซฟร่าแล้วก็เข้าไปลองปาดเล่นสักครึ่งหน้า แล้วก็เดินทั่วห้างก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ